ที่ถาม
เพราะว่าวันก่อนน่ะที่ที่เอ่อวันที่เปิดตู้ไอจำไอสายเดี่ยวที่แซ่บๆได้ไหม
ค่ะ เออเออ
ลูกค้าถามหลังบ้านกันเต็มกราฟ่เลยพี่ตัว
ใช
เอ สิบ อะพี่สาวรักษ์ที่มีฟองน้ำอะค่ะ
สวยสวยตัวนั้น
เหลือมีเอ สิบ มีนะคะ หรือถ้าเป็นตัวไหมพรมก็น่าจะยังมีอยู่แหละ ลูกรีวิวมั้งถ้าจำไม่ผิด ผ้ายืด เอ สิบ ค่ะพี่ ผ้ายืดจะเป็นรหัส เอ สิบ พี่สาวรักษ์จ๋าตัวงานก้อนเขียวนะสามห้าโล มีของมีของ มาดูตัวนี้กัน เอ สี่สิบ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ Panda เอ สี่สิบ นะแม่ เป็นงานเขาตีว่า Winter Dress ที่เป็นตัวสั้น ก็คือเนื้อผ้าออกเป็นงานไหมพรม
ค่ะ
อุ้ยแม่เดรสไหมพรม
มันเป็นแบบผ้าแบบเข้ารูป
เดรสไหมพรมเราเคยขายอยู่ลูกละ หกพันเก้าร้อย
ใช
นะคะ
่
หกพันเก้าร้อย สี่สิบห้ากิโลที่เคยขายอยู่ก็
แอปพลอยมันก็ไม่สั้นนะ
เริ่มที่ สามพัน เออไม่สั้นแม่ ตัวนี้ไม่สั้นนะคะ คละทรงเลยอะ่ะ มีทั้งแขนสั้นแขนยาวเห็นไหมเนี่ย
อุ้ยนี่ เออ
สไตล์นี้คุณพี่
เนี่ย น่ารักเลย
อันนี้เพชร เพชร เพชรเห็นเพชรแทง เพชรเห็นเพชรแทง
แล้วเป็น แล้วเป็นไหมพรมที่แบบว่าเนื้อผ้ายังสภาพดีนะคะ
เออเป็นไหมพรมสเต็ปแบบว่าหนาบางผสมผ้าร่อง
เออ เนี่ย
ผ้าร่องจะยืดได้เยอะนะคะพี่สาแทบจะเป็นงาน free size มีทั้งแขนสั้นแขนกุดแขนยาวเนาะอย่างที่เราเห็น
ใช่ค่ะ
แต่ระดับความยาวของเดทอะน่าจะอยู่ประมาณเข่า
ใช่
เลยเข่าลงไปนิดนึงประมาณนี้เออ
ประมาณนั้นนะคะลูกค้าค่ะ
รวมรวมกันนะพี่นะ โดยรวมผ้าใหม่ค่ะ ไหมพรมผ้าค่อนข้างใหม่เลยพี่ ไม่ต้องซักนะ ถ้าซักซักปั่นหนูกลัวว่าผ้ามันจะยิ่งยืดออกไปเนาะพี่
ใช
เพราะว่าผ้ามันมาแบบ
่
ผ้ามันมาแบบสวยๆอ่ะ รีดได้เลย รีดไอ้น้ำเลยหนึ่งศูนย์แปด หนึ่งแถมหนึ่งอยู่นะหนึ่งศูนย์แปด อยู่นะ
ดูสี
ใช่ไหม วาย ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ อยู่นะจ๊ะพี่ โปรหนึ่งแถมหนึ่งเด้อหนึ่งแถมหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันหมดเพราะหนูเหลือเศษหนูมีอยู่แค่สามลูกหนูจะทำโปรส่งฟรีได้แค่เซตเดียวเอ้ยโปรหนึ่งแถมหนึ่งได้แค่เซตเดียวหนึ่งศูนย์แปดถ้าเหลือลูกสุดท้ายเดี๋ยวหนูให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ นะคะ
นี่
ถ้าไม่ทันโทนหนึ่งแถมหนึ่งลูกสุดท้ายเดี๋ยวหนูทำห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้แล้วกันเนาะพี่เนาะโอเคไหมแต่อยู่ในโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะรวมบาง ลืมไงลืมไปว่ารวมบางนึกถึงแต่รวมบางญี่ปุ่นพี่
ใช่
นึกถึงแต่รวมบางญี่ปุ่นลืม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 รวมบางเกาหลี
เกาหลี
ไม่ไม่ค่อยได้เปิดแต่มันเป็นเกรด A นะพี่เกรด A นะไม่ต้องซีเรียสเลยเปิดตัวนั้นนะสวยอยู่แล้วอุ้ยน่ารัก
อุ้ยน่ารักจังตัวนี้ สีชมพู น่ารักมาก
อุ้ยน่ารักมาก
เนี่ยคุณหนูมากเลย
พาราเท่าไหร่นะตัวเนี้ย
สองพันห้า
สองพันห้าร้อยค่ะพี่สามสิบห้ากิโล
อุ้ย มันก็ทรงแบบ
เราเคยขายอยู่ สามพันห้าร้อย นะงานสเปคเนี้ย
เออ
อันนั้นไม่ใช่สเปคเวียดด้วยไม่ใช่สเปคงานเทพด้วย
ใช่เป็นงานแบบว่ากระสอบปกติ
งานรวม มีแก่มีอะไรไม่รู้รวมไปหมดเลยแม่อันเนี้ย สวย คุณหญิงคุณนาย พอประมาณส่วนใหญ่จะเป็นคุณหนูค่ะ
คุณหนู อุ้ยเนี่ยดูดิ
เออ
น่ารักอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นงานคุณหนูสาวออฟฟิศใส่ได้
ใช่ค่ะตัวนี้
นะคะรัดรูปรัดใจได้สวยงาม โทนดำอาจจะเยอะประมาณนึงนะ โทนดำเพราะว่าใส่ไหมพรมก็งานรัดรูปใส่สีดำสวย
ค่ะ
ลูกค้าหนูว่าสีดำเนี่ยจะขายดีพี่ สีดำเนี่ยจะขายดีเลยนะ งานน่ารักผ้าล่องประมาณนี้ถ้าใครอยากได้ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ดอเด็ก สี่สิบ ลูกรีวิวส่งฟรีให้ค่ะ
มาเลยมาเลยอุ้ยสีม่วง
แม่
เนี่ยผ้ามันยืดนะ
อันเนี้ยเก็บขายแฟชั่นช่วงหน้าหนาวได้เลย
เออ
อยู่ตามภูทับเบิ
ใช้แล้ว
ก อยู่แหล่งท่องเที่ยวนะคะ หรือเราขายงานแนวไหมพรมอยู่แล้วจะติดเดรสไปไว้ไหมล่ะ เออ จะติดเดรสไปไว้ไหมล่ะ
ได้นะได้นะ
คุณแม่เราดูเดี๋ยวมีแต่งานสไตล์นี้เนี่ยหนูให้ดูเลยนะ ลูกค้าให้ดูใกล้ๆเลยเห็นปะ จะเป็นไหมพรมประมาณนี้เลยค่ะคุณพี่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เดทไหมพรมเอสี่สิบ
น่ารักจัง
นะ เดี๋ยวหนูแก้ชื่อรายการให้เพราะว่าล็อตล่าสุดเนี่ยงานด่วนจริงๆ จะมาเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเนาะลูกค้านะ จะมาเป็นชื่อรายการภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยค่ะพี่นะคะ สวัสดีค่ะ ลูกค้ากางเกงวอร์มหนึ่งหนึ่งไหมไม่ได้หนึ่งหนึ่งนะพี่ สี่ศูนย์แปดเอ่อสี่ศูนย์หกก็ไม่ได้หนึ่งหนึ่งนะพี่จ๋าข้องขออภัยจริงๆสี่ศูนย์แปด
นี่
เรามีโปรลดราคาไหมเดี๋ยวหนูเช็คก่อน
อุ้ยอันนี้คือเวอร์อะงานเวอร์จิบชา
คุณหญิงคุณนายมากตัวนี้กางเกงลำลองเอวยางยืด พี่มณีกางเกงวอร์มมีโปรซื้อสองลด หนึ่งพัน ค่ะ ซื้อสองลูกลด หนึ่งพัน ค่ะพี่เอาไหมเอาไหม
เอาบอ
มีโปรโมชั่นซื้อสองกระสอบลด หนึ่งพัน ให้นะคะพี่จ๋า
ราคาดี
เป็นป้าย เค ดับเบิลยู อี ด้วย สี่ศูนย์แปด นี่อันนี้สวย อันนี้กิ๊บเก๋ยูเรกามากคุณแม่เว้าซ้ายเว้าขวาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ เอ สี่สิบ นะลูกค้าเปิดรีวิวไปแล้วนะคะ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวตามมา เอฟ กันหลังบ้านนะ เดรสไหมพรม เดรสไหมพรมว้ายพระกระเด็นนะคะ เกงผ้าล่มไม่มีเลยพี่ กางเกงผ้าล่มหมด อ่า มันจะมีเป็นงานกางเกงกีฬาเลยรวมผ้ารวมผ้ารวมผ้าได้ไหมล่ะ
ค่ะ
รวมผ้ามีงาน ยู เอส แต่ว่าซับเกตเกตประมาณ บี ซี เกตประมาณ
ใช่
บี ซี พี่อ่าแบรนด์แต่ว่าเน้นแบรนด์นะ